พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ทรัพย์มี สวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ก็ จะมา แบ่งปันเล่าเรื่องเหมือนเดิมนะครับว่าด้วยเรื่องของ ต้นตาลนะครับ พี่น้องทุกท่านคงจะจำตาลต้นนี้ได้นะที่ผมเคยแบ่งปันไปก่อนหน้านี้ นะครับว่าผมได้ทำการร่อรากเขาไว้ นะครับแล้วก็มีก้านทาง น้องใหม่แล้วก็พี่รอง บานออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมี น้องใหม่นะครับที่ออกมานะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ อีกหนึ่ง ก้านทางน้องนะครับไม่แน่ใจว่าพี่น้องมองเห็นไหมเนี่ยจุดนี้ นะครับยาวจากตรงนี้มาประมาณหนึ่งคืบแล้ว ทีเนี้ย ก้านทางเขาเนี่ยมันยาวนะครับมันยาวมาก ผมก็ยังไม่เคยได้ลองนะครับที่ว่า จะลองกรีด เปิดกาบเปิดทางเขาเหมือน กับเปิดทางของ มะพร้าวบอนไซที่ได้ทำอยู่ นะครับวันนี้ผมก็จะลอง นะครับก็จะลองทำเขาดู นะครับใบนี้ผมก็ตัด เล็มให้มันสั้นลงแต่ตอนนี้ผมกลัวมากเลย <laughs> กลัวมันจะจิ้มตาเอานะเพราะปลายก็แหลมๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเก็บปลายให้มันมนก่อน ซึ่งตรงเนี้ยนะครับจะสังเกตเห็นว่า ทางมันเริ่มอ้าออก นะครับแบะออกอย่างนี้ นะครับนั่นก็คือ ผมสันนิษฐานว่า กาบ นะครับโคนกาบของเขาเนี่ย เขาเรียกอะไรมันมันแตกออกในระหว่างกลางผมสังเกตนะ สังเกตจากไอ้ตุ้มเก่าเขาเนี่ย นะครับมันจะมีการแตก ตรงกลางของกาบทาง นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำความสะอาดตรงหัวตุ้มตรงนี้เนี่ย ทำความสะอาด จะดูว่า หัวโขดหัวเง่าเขาเป็นยังไง จะ เล็กจะใหญ่ยังไงก็ จะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนในเรื่องของการปาดทางเนี่ยนะครับ ครั้งนี้ที่ จะทำเป็นครั้งแรก นะครับสำหรับตาลตัวนี้เลี้ยงมา ก็ปีกว่าแล้วครับสังเกตว่า มียอดออกมา อย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นก็คือบ่งบอกว่า ระบบรากเขา ยังหากินได้ดีอยู่ในกระถาง นะครับไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นบอนไซตาลหรือว่าตาลกระถางดี นะครับ เอาละเริ่มลงมือทำกันดีกว่า ครับพี่น้องทุกท่านอุปกรณ์ในการเปิดกาบทางนะครับผมก็ใช้คัตเตอร์ นะครับกับคีมท้องเรือ นะเป็นอุปกรณ์ในการเปิดกาบ กาบทางผมก็วางไว้ข้างกรอบกระถางนี่แหละ นะครับนี่ก็คือ เป็น ขุยมะพร้าวสับนะฮะที่ผมใช้ ร่อรากนะครับสำหรับ ตาลกระถางนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า หลังจากที่ ผมเปิดกาบออกแล้วเป็นยังไง นี่ครับพี่น้องทุกท่านหน้าตาก็จะออกมาประมาณแบบนี้ นะฮะ ก็จะเป็น ตุ่มกลมๆนิดนึง นะครับนี่ กลมแบบนี้ เราสังเกตนะครับรากนะครับผม ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวร่อรากไว้ เมื่อสักครู่ผมลองนับดูแล้วนะครับรากใหม่สีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย นะครับออกมาฝั่งทางนี้ มีทั้งหมด ประมาณสิบรากด้วยกัน นะครับมีประมาณสิบราก เส้นใหญ่ นะครับ ซึ่งรากเก่าของเขา จะเป็นสีดำไปแล้ว นะครับรากเก่าจะเป็นสีดำเดี๋ยวรอรากต่อ นะครับ อาจจะใช้ขุยมะพร้าวยัดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำมาห่อหุ้มไว้อีกทีทีนี้มาถึงตรงกาบทางที่ผมเคย นำเสนอก่อนหน้านี้ว่า ไอใบกาบทางของเขาเนี่ยนะครับเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งเขาจะแตกตรงกลาง เห็นไหมครับพี่น้องทุกท่าน เนี่ย แตกตรงกลางตรงนี้ ซึ่งการแตกตรงนี้ผม มองว่า มันเป็นการขยายตัวของลำต้น นะครับเลยทำให้กาบทางนั้นแตกออก อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าศึกษาเรียนรู้อยู่เช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของ อ่าต้นตาล นะครับเนี่ย ใบอื่นๆเขาก็มีแตกเหมือนกันนะก้านทางอื่นๆเนี่ยมาดูก้านทางนี้ เนี่ยครับ ก็มีแตก เดี๋ยวลำดับต่อไปจะลองใช้คำว่า จะลองกรีด เขาเรียกว่าอะไรล่ะกาบทางของเขา นะครับบริเวณเนี้ยกรีดปื๊ดออก ดูซิว่า ในลำดับต่อไปในภายหน้าต่อไปเนี่ย การทางการน้องของเขา นะฮะ มันจะสั้นไหม คืออยากให้สั้นลงแหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น ครั้งแรกนะที่ผมจะลอง กรีดเปิดทางดูดูซิว่าจะเหมือนทางมะพร้าวหรือเปล่า นะครับพี่น้องทุกท่าน อ่ะลงมือกันเลยดีกว่านะครับผม กรีดทางตาลนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะลองกรีดดูว่า มันเป็นยังไง นะครับ แบบนี้ครับลองดู นะ กรีดออกมาแบบนี้ <coughs> ฝั่งนี้ก็กรีดออกมาแบบนี้ เออ แล้วไปยังไงต่อ อ่ะพอมาถึงตรงจุดนี้ไปยังไงต่อ เดี๋ยวลองนะฮะว่ามันจะโอเคไหม จาก ตรงนี้นะฮะ ลองสอดเข้าไประหว่างรอยแยกที่มันแตก แล้วก็จะลองดึงลงมาดูว่าเป็นยังไง มันจะมาไหม มาอยู่นะฮะ แล้วก็ จะลองกรีดรับฝั่งทางนี้ดูว่า เขาจะมาไหม อืม ขาดซะก่อนนะฮะ ไม่เป็นไร ลองแงะดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลองดึงดู ออก ประมาณนี้ครับ ได้อยู่นะ ทะลุเลย นี่ครับ รอยระดับเดียวกัน การทางต่อไปก็คงจะ เหมือนเหมือนกันแหละครับพี่น้องทุกท่าน เป็นลำดับไป เสร็จแล้ว หนึ่งทาง ทางนี้ ทางต่อไปคือทางนี้ นะครับ หาวิธีสอด หาช่องทางสอดลงไป อืม แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา อ่า ก็ดึงลงมาแล้วก็มันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อยเก็บ ลองดูสิ อืม อ่ะ พี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้ นี่คือ จังหวะที่ ฉีกแล้วสอดเข้ามาในรู นะครับ แล้วก็ดึงออกมาทางนี้ แล้วก็กรีดปาด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผม ลองทำแล้วก็ได้วิธีกรีดมาแบบนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน เออ ก็ได้เทคนิค เบื้องต้นมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยทีเดียว นะฮะ ก็ต้องในลำดับต่อไปก็คงจะ คล้ายๆกัน นะครับ ก็คงจะเหมือนๆกัน อ่ะ การทางยาวๆก็อาจจะ ได้สั้นๆลงบ้างแหละนะครับ กรีดต่อครับ หนึ่งทาง สองทาง ใบมีดชักเริ่มลึก อืม มีมีดอีกเล่มหนึ่ง เรียบร้อยครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะฮะว่าด้วยเรื่องของการ กรีดกาบนะครับสำหรับตาลต้นนี้ นะฮะผลงานการกรีดก็จะออกมาเป็น ประมาณแบบนี้แหละครับ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ ทำการกรีดกาบของทางตาล นะครับที่เลี้ยงไว้ในกระถาง แล้วก็ตรงจุดนี้นะฮะผมก็ใช้ ผ้าขนหนูนะฮะชุบน้ำ นะครับพันรอบโคนไว้เพื่อเป็นการร่อรากในลำดับต่อไป ถ้ารากออกมาเยอะๆก็จะสวยงามไปอีกนะครับในอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะก็ทั้งหมดนะครับสำหรับตาลต้นนี้ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีทั้งหมดนะครับ หนึ่งก้านทางสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วก็ ทางที่แปด นะครับ ทางที่แปดก็ ทางนี้ นะครับ ทางที่เก้าก็เป็นทางน้อง ก็คือทางนี้นะครับ ยาวออกมาประมาณหนึ่งคืบ นะครับ เดี๋ยวดูกันในลำดับต่อไปแล้วครับพี่น้องทุกท่านว่า ทางใหม่ นะครับที่ น้องเขาจะบานออกมาเนี่ย นะครับ การทางเขาจะสั้นหรือเปล่า นะครับผม วันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำมา ถ่ายทอดแบ่งปันแชร์กันนี่แหละครับพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟัง สามารถ ก๊อปปี้ เลียนแบบทำซ้ำแล้วก็นำมาเสนอพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับการเลี้ยงต้นไม้ในกระถาง วันนี้อุกฤษก็ขอนำเสนอเรื่องราวทั้งหมดจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ